ปลาคอครับผมแต้มแรกมา นี่ครับ ตะฟังสั้นนะครับ นี่ครับพาพ่อแม่พี่น้องมาใส่ยามเว็นครับผม ปลาคอตัวงามครับผม ใส่เบ็ดได้สองไป แต้มแรกใส่ไป เบ็ดได้สองหลัง กินเลยครับผม อันนี้แต้มที่สอง ปลาคองามครับผม ใส่ยามเว็นครับผม ปลาคอครับผม มาแล้วแต้มที่ 5ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม พบพ้อกับผมคือเก่าลูกอีสานอ้อยต้อยครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาใส่เบ็ดครับผม มาใส่เบ็ด แต่ว่ามาใส่ยามเว็นครับผม ใส่ตอนยามเว็นเลยครับ เบิ่งว่ามันสิกินบ่ มากับเหยื่อจิ้งหรีดครับผม ได้จิ้งหรีดมาประมาณหนึ่งครับผม ได้จิ้งหรีดมาประมาณหนึ่ง ทะลุนำกันครับ ใส่เบ็ดยามเว็นสิเป็นแนวใด ไปใส่เบ็ดครับผม ครับพี่น้อง ผมก็ได้เหยื่อจิ้งหรีดมาประมาณหนึ่งครับผม นี่ครับ ประมาณหนึ่ง ก็ใส่ยามเว็นครับพี่น้อง เบ็ด 30 หลังคือเก่าครับ เบิ่งว่ายามเว็นมันสิกินให้บ่ มันสิต่างกันบ่กับยามกลางคืน กับเหยื่อแมงจิ้งหรีดนี่ ทะลุนำกันครับผม ครับพี่น้อง หม่องนี้ก็จะเป็นคลองธรรมชาติครับผม เป็นคลองธรรมชาติ นั่นปลาสวบแล้วครับนะ เบิ่งว่ายามเว็นนี่มันสิเป็นจั่งใดกับเหยื่อจิ้งหรีดเนาะ ผมก็จะใส่ไปนำคลองนี่แหละครับ ไปนี่ครับ น้ำเลิกอยู่ครับคลองนี่ ท่วมหัวพุ่นละ ก็จะใส่ลุ้นยามเว็น มันสิกินให้บ่กับเหยื่อแมง แต่เก่าใส่แต่ยามกลางคืนครับผม เดี๋ยวไปลุ้นนำกัน โอเคครับ ครับพี่น้อง กำลังใส่เบ็ดได้สองหลังครับ ล่ำแล้วครับผม นี่ครับ ใส่ได้สองหลังล่ำแล้วครับ ใส่ยามเว็นครับผม โอ้โห ปลาคอครับผม แต้มแรก มา นี่ครับ ตะฟังสั้นเด้อครับ นี่ครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาใส่ยามเว็นครับผม ปลาคอตัวงามครับผม ใส่เบ็ดได้สองหลังอยู่ครับผม นี่ครับพี่น้อง เอาแล้วเงียกิลีด เงียกิลีดยังเว้นครับผม มาน โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ ครับพี่น้อง ผมก็จะก่อเงียให้เบิ่งครับผมว่าก่อแบบใดเนาะ กับเงียกิลีด เทคนิคในการก่อของผม นี่ครับกิลีด นี่ขอเบ็ดครับผม อาจจะบ่ชัดเด้อครับผม เกาะตรงเกือบหอดตูดมันครับ นี่ครับ ก็ต้องเกาะลงกัน ลงเลิกกะว่าอย่าให้ถือใส่มันครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ มันก็จะไตอยู่ครับ นี่ครับบ่ตายครับผม บ่ตาย ถือว่า อยู่ได้โดนระยะหนึ่ง ส่วนมันสิตายนี่ ปลาก็มาเห็นก่อนพอดีครับ นี่ครับ โอเคครับผมเป็นเทคนิค ที่ผมใส่เนาะครับเนาะ อาจจะนำไปใส่ก็ได้พ่อแม่พี่น้องอาจจะนำไปใส่ก็ได้ โอเคครับ ใส่แล้วล่ะครับ ลุ้นนำกันบาดยุงเว้น อ้วนครับ มีลูกบ่ วิถีชาวบ้านครับผม เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับผมอยู่กลางทุ่งกลางทาครับ นี่ครับ กินลูกเขาครับผม เลี้ยงควายกินลูกเขาอยู่ นี่แหละครับมันนอกเข้า ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดแล้วครับได้ยินเสียงปลาติดครับ ย่างกลับมาพอดี ย่างกลับ ย่างยามกลับครับผม ยินปลาดิ้นอยู่ครับ โอ้นี่ครับนี่ ปลาคอครับนะอยู่ข้างล่างครับ นั่นครับ บดินครับโตพอดีเท่าพองามครับ เป็นปลาคอครับผม เดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ่งครับ แต้มที่สองเลยครับแต้มแรกอันผมใส่ไป แต้มแรกใส่ไปอัน เบ็ดได้สองหลัง กินเลยครับผม อันนี้แต้มที่สองครับ ปลาคองามๆครับผม ใส่ยำเว้นครับผมนี่ตอนนี้ก็บ่ายสองครับพี่น้อง กินอยู่ครับผมโอ้ยเขาทาอยู่แมงกิริดครับผมเนี่ยแมงกิริด เดี๋ยวย่างกลับน้ำกันครับสิมีเพิ่มอีก จักโตจักแต้มถ้ารุ่นน้ำกันครับผม กับใส่เบ็ดยำเว้น โอเคครับขอเก็บก่อนครับ หลุดต่อเลยครับพี่น้อง หมายนี่เป็นหมายคล้องนะครับ คล้องใหญ่ครับผม บ่แม่นคล้องหลอดคล้องอัน หมู่บ้านครับผม หมู่บ้านผมนี่แหละคล้องธรรมชาติน้ำไห้น้ำหน้านะครับ ได้มาแล้วสองแต้ม ยามกลับ ไอ้ตัวหนึ่ง ตอนใส่ ได้เบ็ดได้สองหลังอินน้ำกลนเลยครับ น้ำจริงๆครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับผมข้างใน โอ้แต้มที่สามครับผม พี่น้องแต้มที่สามครับ คอไม่อีกแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ครับตัวงามๆครับผมเดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ่งครับ แต่ฟังอยากสั้นอยู่พี่น้อง สั้นขนาดเลยครับ หน้ามันลงครับผม แต่ฟังกันเลยสั้น เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับผม เดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ่ง นี่ครับผม รุ่น หมากกล้วยเนี่ยครับงามครับ พอดีปนครับพอดีปิ่งพอดีปนเลยครับผม ครับพี่น้อง ย่างยามกลับว่างหันนี่ครับใส่แล้วแล้วก็ย่างยามกลับ ได้สามตัวครับผม สามตัวข้อเบิดเลยครับนี่ นี่ครับ ใส่เบ็ดยามเว็นนะครับพี่น้อง คอรุ่นเดียวกันเบิดเลยครับ3 ตัว เบ็ด30 หลัง ถ้าเป็นรุ่น ยาม น้ำกันครับผม ผมกำลังใส่เบ็ดแล้วครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2 กว่าครับผมบ่าย 2 กว่า ผมมาใส่ ตอนเที่ยงครับผม มาใส่ตอนเที่ยง ใส่ยามเว็นเลยครับผม ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2แล้วครับบ่าย 2 กว่าแล้ว เดี๋ยวจะพายามหอดประมาณ 4-5 โมงครับผม 4-5 โมงแลงกะ พาเก็บ กลับครับผมเก็บกลับบ้าน เบิ่งว่า สิพอได้กินบ่ครับ สำหรับการใส่เบ็ดยามเว็น โดนแล้วครับผมบ่ได้ใส่เบ็ดยามเว็นนี่ ผมมาลองเบิ่งซื่อๆครับว่ามันสิกินให้บ่กับเหยื่อจิ้งหรีดยามเว็น เพราะว่ายามคืนอากาศมันหนาวครับผม อากาศมันเย็น ตอนกลางคืนนั่นผมกะใส่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วเที่ยหนึง เที่ยสองเที่ยนี่แหละครับอันคันจำบ่ผิดที่เอาลงนะครับใส่เบ็ด ตอนกลางคืนแล้วก็ยามตอนเช้าครับผม อากาศมันเย็นครับผมตอนกลางคืนกับหมานอยู่ครับ แต่ว่าทริปนี้ผมมาพามาเบิ่ง มาใส่ยามเว็นลองเบิ่งครับผม ไปพี่น้องบ้านนี้ ผมสิพาไปยามเบ็ดครับผมรอบแรก ยามเว็นครับผม เป็นยังไง มีแต้มเพิ่มบ่ โอ้หล่อนครับพี่น้อง นะครับลงล่าง เดี๋ยวเสียบเงียกันครับ ยามมาหลายหลังแล้วครับพี่น้อง ยามมาหลายหลังแล้ว โอ้หมกยงเว้น สิบุรังโอ้หลังนี่ถึกแล้วครับ คือบดินนะครับพี่น้องบ่หูเลยว่าปลากินโอ้ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วดิ้นแล้วโอ้มันพันครับ นี่ครับมันสั้นครับผม นี่ นั่นครับ โอ้ยตัวงามครับผมเดี๋ยวขึ้นไปเบิ้งครับ มันสั้นครับผม อันนั้นเป็นขั้นเบ็ดเก่าเขาเจ้าเด้อครับพี่น้อง เบ็ดเก่าเขาเจ้าใส่วังโดนแล้วล่ะดวงเบ็ดเป็นสนิมหมดละ นี่ผมมาใส่นี่ขั้นเบ็ดผมอยู่นี่ เงี้ยกิริครับผมนั่นปลาคอถือ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ้งครับ ตัวแรกครับของรอบแรก แต่ว่าเป็นตัวที่สี่ ตัวที่สี่ของ การใส่ยังเว้นครับผม เดี๋ยวเบิ้งน้ำกันเลย เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้เบิ้ง ต่อฟังสั้นครับผม นี่ครับผม แข็งเลยครับผมมันพันนั่นแสดงว่าติดโดนนะครับมันพันหญ้าครับผม ขึ้นมาหายใจบ่ได้ นี่ครับผม งามครับตัวนี้ แต่ว่าท่านตายครับผม ยังอันนี้อยู่แต่ว่าโตแข็งหมดละ โอเคครับ พี่น้อง ผมได้ยินเสียงกัน ปลาดิ้นครับหลังถัดไปครับเดี๋ยวไปเบิ้งว่าเป็นปลาหยัง คือมันถือเวทคือมันสวบธรรมดาครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับผม ไปเบิ้งน้ำกันเลยครับหลังจากได้มึงหันตัวหนึ่ง รอบแรกได้ยินเสียงดิ้นครับพี่น้อง ปลาติดเบ็ดคือจังได ติดเบ็ดครับติดเบ็ดพี่น้องติดเบ็ด มาแล้วแต้มที่สองครับ โอ้กินดีอยู่ตลอดยังเว้น นี่ครับ นี่ครับ ปลาคอครับผม มาแล้วแต้มที่หาครับผม นี่ครับ ได้เรื่องได้เรื่อง ยังเว้น ต่อฟังกับสั้นนะครับผม ลงได้เป็นบางหม่อง โอเคครับนี่ หมายธรรมชาติ หมายคล้องครับผม กับเงียจิ้งหรีด เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ เดี๋ยวเสียบเงียก่อนครับพี่น้องเดี๋ยว จะไปลุ้นน้ำกันต่อครับ ไปลุ้นน้ำกันต่อเลยครับ มองนี่ก็จะเป็นถนนนะครับพี่น้อง เป็นถนนไปให้ไปหน้าเขาเจ้าเนี่ยครับ ก็จะข้างๆนี่ก็จะเป็นคลองครับคลองรอบถนน ถนนนี่ก็จะอยู่ติดกับคลองเลยครับ ใครอยู่มันบ่หกครับผมย่างใส่ได้ครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวมันสั้นครับผม โอเคครับหลังข้างล่างมันหล่อนครับผม เดี๋ยวเสียบเงี้ยไปก่อน มาแล้วหาแต้มครับผม เดี๋ยวรุ่น น้ำกันต่อยาวๆเลยครับผม เดี๋ยวผมเสียบเงี้ยก่อนครับ ยามมาได้หลายหลังแล้วครับพี่น้อง รอบแรกได้สองแต้มครับได้สองแต้มอยู่ ยามมาหลายหลังละ หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้บ่หล่อนครับ นะครับอยู่ข้างล่าง บ่หล่อน ไปเบื้องหลังต่อไปเลยครับ อันนี้ใส่ไว้นี่ครับใส่ไว้ใกล้ๆกัน เป็นจังได ฟังกระสันตาฟังกระสันนะครับพี่น้อง ติ๊งๆครับ ตาฟังสั้นครับผม โอ้ มาแล้วครับแต้มที่สามครับของเราแรก นึงครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้เบิ้งครับผม เป็นปลาเข็งครับผมเป็นปลาเข็ง เดี๋ยวเบิ้งน้ำกันเลยครับเดี๋ยวขึ้นมาสั้นแห้งครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นปลาเข็งครับ หรือว่าปลาหมอเฮานี่แหละ ตัวงามๆครับนี่ ท้องไข่อเปาะอยู่ครับนี่ โอเคครับผม แต้มที่3ของรอบแรก ครับพี่น้อง มาอีกแต้มนะครับผม นั่นครับ ปลาคอครับผม อยู่ข้างล่าง ใส่เงี้ยเว้นนี่ห่อนครับพี่น้อง ยางทั้งแดดทั้งนี่ห่อน หอบไปแล้วผม อากาศมันห่อนครับผม นี่ครับปลาคอครับผมอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวขึ้นไม่เบิ้งครับผมสั้นแห้งครับ เบิ้งน้ำกันเลยครับ นี่ครับ ปลาคอต้มงามครับพี่น้อง ใส่ปิ่งครับใส่ปิ่งใส่ปนครับผม ตัวที่ตัวใดบุผมโมโห จำไม่ได้แล้วครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ เสียอย่างเดียวอากาศร้อนครับผมใส่ยำเว้นอากาศร้อน ครับพี่น้อง กี้ได้ยินเสียงดินครับ นั่นครับมาแล้วครับ แต้มที่เท่าใดบ่หูครับ นั่นครับพี่น้อง นั่นครับ นี่ครับใส่ยำเว้นนะครับนี่ ปลาคอครับผม แต่ว่าสั้นครับผมสังเกตเบิ้งหมองลงไปครับทางลงไปสั้นขนาดครับผมเดี๋ยวขึ้นไม่เบิ้งครับหมานอยู่ครับหมานอยู่ อุ้ยห่อนบักยังคักเลยครับพี่น้อง เปียกเบิดละเสียครับ ใส่สวยครับพี่น้อง ใส่สวยๆเลยครับ ติดน้อยเดียวครับผม มัน โอเคครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งปลานำกันครับผมหลังจากที่ใส่ย่ำเว้น ผมสิได้ยักโตเนาะใส่เบ็ดย่ำเว้น ผู้เทียใส่แต่ย่ำมันขึ้นครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน ยามรอบเดียวเลยครับพี่น้อง ใส่ย่างกลับแล้วก็ยามรอบเดียวเท่านั้นครับผม ผลงาน นี่ครับ ยามรอบเมื่อหันครับรอบเดียว ได้ ปลาหาโตครับผม นี่ รอบเดียวแล้วก็ย่างกลับ เดี๋ยวเบิ้งนี่ครับผมเดี๋ยวมาออกมาให้เบิ้ง เดี๋ยวเบิ้งน้ำกัน เบ็ด30หลังครับผม เบ็ดผมบ่ถอดด้วยครับพี่น้อง ผมที่ ปล่อยไว้นี่เลย แล้วก็ มือรุ่นผมจะมาเสียบเงียใหม่ครับผม อาจจะใส่ย่ำมันขึ้นครับผม อันนี้ผมล่องย่ำเว้นซื่อ แต่ว่าปลาสวบดีครับพี่น้อง ใส่ย่ำมันขึ้นอาจจะ กินดีครับผมอาจจะกินดีกว่านี้ โอเคครับ ทั้งหมด ใส่แล้วก็ยามรอบเดียวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ได้8โตครับพี่น้อง8โตปลาคอ7ปลาเข็ง1ครับผม ถือว่า สุดยอดอยู่ครับได้กินอยู่ยามเบ็ดรอบเดียว ครับเงียกิริด ยังเว้นครับ เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆครับเดี๋ยวผมให้มาเบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวเบิ่งปลาใกล้ๆน้ำกัน เบิ่งใกล้ๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับ ตัวนี้งามสุดตัวใหญ่สุดครับนี่ คอ นุ่นสวยๆอยู่ครับนี่ อันนี้ตายแล้วครับนี่กินเลิก เลิก ปลาเข็งครับผม นี่ครับผลงาน ถือว่าผ่านครับผม สำหรับการล่องใส่ยำเว้นเบิง ผมว่ามันสิบ่กินนะครับ แต่ว่ากินครับผม ขนาดยามรอบเดียวเลยครับนี่ อันแม่นยามจัก2รอบก็คือสิได้หลายกว่านี้อยู่ครับผม ครับพี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ถือว่าผ่านอยู่ ใส่เบ็ดยำเว้น ก็ได้กินอยู่ครับผม ก็ ปีนี้ ก็ ปี64ครับผม ขอปิดคลิปปี64ครับผมไว้ซ้ำนี้ครับผม ไว้เจอกันปี65ครับผมปีหน้าคุณละจังสิได้พ้อกันคลิปต่อไปครับผม เบ็ดนะผมก็บ่ได้กู้เลยครับผมเพราะว่า เสียบทิ้งไว้มือรุ่นผมอาจจะเอาเงียมาเสียบครับ ใส่ย่ำมันขึ้นครับผมอาจจะยามย่ำมันขึ้นปลามันไหลอยู่ครับผมย่ำมันขึ้นอาจจะกินดีกว่าครับผมย่ำเว้น ถ้า ถอดไปอาจจะมีคนมาใส่ที่เจ้าของสิบ่มีหม่องใส่ครับผม คนก็หากินหลายก็มีครับผม โอเคครับผม ผมขอจบ คลิปปี64ไว้ส่ำนี้ ไว้เจอกัน ปี65ปีหน้าครับผมกับคลิปต่อไป ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับผม คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังปรารถนา ร่ำๆรวยๆกันสุผู้สุคนครับผมสวัสดีครับ